สวัสดีวันที่ 2 มกราคม 2568 นะคะ เอาท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ตามต่อลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยมื้อนี้ออก มื้ออื่นลาวท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ลาวบ่ออก มื้อนี้มีรัฐบาลไทย สำหรับรัฐบาลไทยบ่น่ามีอีกแล้วเด้อท่านผู้ชม รัฐบาลไทยแอดมินหนูน้อยสรุปลงให้ทุกเซียนแล้วเด้อค่ะเด้อ น่าจะบ่มีแล้วล่ะท่านผู้ชม สรุปให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มาเก็บเกี่ยวข้อมูลลาวพัฒนากันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เจอกันตามต่ออาจารย์ต้อยนำโชค ก่อนอื่นแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนาอาจารย์เด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เหมือนเดิมนะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางของอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม สถิติงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อ เลขวิน เดี๋ยวท่านผู้ชม เลขวิน เลขวิน 1 2 3 4 5 6 เลขวินอาจารย์ต้อยเข้าดิท่านผู้ชม หนูน้อยลืมเบิ่ง หนูน้อยมาเบิ่งแต่เลขเด่นแหม เลขวินอาจารย์ต้อยเข้าดิท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา 890 567 เลขออก 265 เนาะค่ะเนาะ ลืมท่านผู้ชม หนูน้อยลืม ลืมแนมหม่องนี้ เลขเด่นเข้าไปที่เด่น 9 จับคู่บ่เข้า เลขดับบนล่างดับบ่อยู่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ดับเอาไม่อยู่นะคะ ดับไม่ผ่าน เอาสำหรับงวดนี้มาตามต่อเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่างวดนี้เลขวินอาจารย์มีสี่โตดิท่านผู้ชม บ่มีห้าโต บ่มีหกโตนะคะเนาะ งวดที่ผ่านมานั้นวินหกโตเป็นสูตรใหม่ สำหรับมื้อนี้น่าจะเป็นสูตรเก่านะท่านผู้ชม เพราะว่ามันมีสี่โตไหม เลขวินมีสี่โต มื้อนี้ งวดนี้บ่มีเลขดับเด้อค่ะเด้อ อาจารย์น่าจะหยุดพักก่อนท่านผู้ชม เพราะว่าแนวทางเลขดับอาจารย์ดับเอาบ่อยู่มาสามงวดเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องอย่าถามหาแนวทางเลขดับของอาจารย์เด้อค่ะเด้อ เอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยนะคะ อ.ต้อยนำโชคเด้อท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ 3/1 นะคะ 2568 เลขวินนะคะ เลขวิน งวดนี้เลขวินอาจารย์มี 1 5 2 6 วิ่งรูด วิ่งรูด เด่น 1 กับ 2 นะคะ บนล่างเด้อท่านผู้ชม เลขวิน 1 5 2 6 วิ่งรูด 1 กับ 2 บนล่างเด้อท่านผู้ชม บนล่าง จับคู่มี 15 16 อาจารย์ไปหลายงวดแล้วเด้ท่านผู้ชม สิบ่กลับมาบ่ เลขเด่นวิ่งรูดอาจารย์นี่แหมท่านผู้ชม ไปหลายงวดแล้ว งวดนี้สิบ่กลับมาเลยบ่ คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยลงลาวพัฒนาของ พกม. 10 เด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่รอ พกม. 10 ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยลงให้คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ 15 25 อาจารย์บ่จับหลายคู่ท่านผู้ชม สำหรับแนวทางของอาจารย์ต้อย 16 และ 26 อ่ะ ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ สำหรับแนวทางอาจารย์ต้อย ลาวพัฒนา พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่น 1 กับ 2 นะคะ งวดนี้แนวทางเลขดับบ่มีท่านผู้ชม เลขวิน 15 26 นะคะ วิ่งรูด 1 กับ 2 บนล่างเด้อท่านผู้ชม จับคู่มี 15 25 16 26 บนล่างไปกลับด้วยนะคะ ซื้อเลขกลับนำเด้อท่านผู้ชม บนล่างไปกลับด้วย เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เก็บเกี่ยวข้อมูลก่อนท่านผู้ชม งวดนี้สิไปทางใดเฮาพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเกี่ยวข้อมูลก่อนเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ของแอดมินหนูน้อยก็วางไปแล้ว เลขเด่นแอดมินหนูน้อยก็วางไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นรวมสามสูตร แล้วก็แม่นาง คลิปนี้เป็นอาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชม เลขล็อก เลขล็อกประจำวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนางวดนี้ออกวันศุกร์ท่านผู้ชม สำหรับเลขล็อกประจำงวดวันศุกร์ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันเห็นแคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อ ล็อกประจำวันศุกร์ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ สำหรับแนวทางเลขล็อกประจำงวดวันศุกร์ท่านผู้ชม เอา สำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสนใจกาแฟ ยาสีฟัน และก็สบู่ พ่อแม่พี่น้องสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ จะมีโมโนกับขาวชะงุ้มนะคะ กาแฟสมุนไพรมีสองแบบเด้อค่ะเด้อ มีแก้ปวดเมื่อยกับบำรุงสายตา โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะ โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือ ปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น ส่วนขาวชะงุ้มช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ สกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิด เถาวัลย์เปรียงสกัด เถาเอ็นอ่อนสกัด และเถาเมื่อยสกัด อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจกาแฟเนาะค่ะเนาะ อยากจะลองทาน สั่งไปทานได้เลยเด้อค่ะเด้อ ต่อมาเป็นยาสีฟันนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อ ปวดเหงือก ปวดฟัน เสียวฟันบ่อยๆ ท่านผู้ชม ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ หลอดละ 190 บาท สองหลอด 380 บาทนะคะ ส่งฟรี กาแฟกล่องละ 260 บาท สองกล่อง 520 ส่งฟรีนะคะ ต่อมาเป็นสบู่เด้อค่ะเด้อ สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะลองใช้เนาะค่ะเนาะ สำหรับสบู่ 1 แพ็ค 10 ก้อนเด้อค่ะเด้อ ตกก้อนละ 19 บาทเท่านั้น ล้างหน้าถูตัวได้นะคะ เอา ท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ สั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ 0926325513 นะคะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ